สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่สัปดาห์ที่สี่ค่ะ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ พบกับครูแยมและวิชาศิลปะนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมเลย มาดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้ครูแยมจะให้ทำอะไร ลองดูภาพต่อไปนี้นะคะ แล้วตอบคำถามดู อ่า บางคนรู้จักไหมเอ่ยว่าคืออะไร บางคนบอกเป็นภาพดอกไม้ อ่า สิ่งนี้นะเราเรียกว่างานของภาคใต้นั่นเองนะคะ เราเรียกว่าผ้าบาติกนั่นเองนะ เด็กๆสังเกตเส้นสีขาวๆตรงนี้ อ่า มันคือดินสอสีขาวหรือเปล่า หรือว่ามันคือสีสีขาวหรือเปล่าเอามาวาดรูป ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเส้นสีขาวตรงนี้นะ เกิดจากสิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้เราเรียกว่าน้ำเทียนนั่นเอง น้ำเทียนสีเหลืองๆนี้เกิดจากเทียนที่เราเคยเห็นจุดไฟให้แสงสว่างกันนั่นแหละ แต่ว่าเราเอามาละลายนะคะ ให้กลายเป็นน้ำหรือเป็นของเหลวนั่นเองนะ เราก็รีบเขียนนะคะ เขียนทับเส้นลายดินสอที่ร่างเอาไว้ อ่า จากนั้นพอน้ำเทียนแห้งแล้วเนี่ย เราถึงจะทำการนะคะ ทำการลงสี ลงสีน้ำระบายลงไปบนผ้านั่นเองนะคะ อย่างที่เด็กๆเห็นเลย อ่ะ แล้วพอสีน้ำแห้งแล้ว น้ำเทียนแห้งแล้ว เราก็จะเอาไปซักนั่นเอง พอไปซักเทียนมันแข็งกลับกลายเป็นเทียนเหมือนเดิมแล้วเนาะ มันก็จะหลุดออกจากผ้านั่นเองนะคะ ก็จะเหลือแต่สีน้ำที่เราระบายลงไป ก็จะเห็นไว้ว่ามันเว้นเป็นช่องสีขาวเอาไว้นั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมวาดภาพโดยใช้เทคนิคการทำผ้าบาติกนั่นเอง ซึ่งจริงๆเราทุกคนทำได้นะ มีอุปกรณ์ที่บ้านนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยอันดับแรกนะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์นะที่มีอยู่ของเรานะ ก็คือเทียนนะคะ แล้วก็สีจากธรรมชาติ บ้านครูแยมมีดอกกุหลาบกับดอกอัญชัน ก็ไปเก็บดอกกุหลาบกับดอกอัญชันมา อันดับแรกเลยเราเอาเทียนวาดรูปก่อน สำหรับเด็กๆนะคะ อาจจะใช้ดินสอร่างบางๆก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยใช้เทียนเขียนทับลงไปนะคะ เขียนจนเราเห็นว่ามันมีเทียนอยู่บนกระดาษแล้วเป็นเงาๆนะจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ดอกอัญชัน หรือว่าบ้านนักเรียนเนี่ยเก็บดอกไม้หรือว่าใบไม้อะไรมานะ ก็ใช้ระบายลงไประบายได้เลย เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าจุดที่เราเขียนเทียนไว้ อ่า สีธรรมชาติของเราระบายติดไหมคะ ติดไหมเอ่ย ไม่ติดนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสีน้ำเนี่ยระบายทับสีเทียนหรือสีชอล์กไม่ได้นะคะ สังเกตนะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ จากนั้นด้านบนครูแยมใช้กลีบดอกกุหลาบนะ ระบายสีลงไปอ่าสิ่งที่น่าสนใจคือดอกกุหลาบครูแยมสีชมพูใช่ไหมแต่พอระบายลงไปมันกลายเป็นสีม่วงอ่า พืช ของบ้านใครนะคะ ดอกไม้บ้านใครบางคนอาจจะเป็นเหมือนครูแยมก็ได้เช่นดอกไม้สีแดงระบายออกมากลายเป็นสีเหลืองก็ได้นะคะ ต้องไปลองทดลองกันดูนะว่าบ้านใครมีพืชแปลกๆแบบนี้บ้าง